สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยานะครับ วัดมหาธาตุนะพอดีเขามีงานงานชมโขนนะครับผมก็จะลองมาดูนะครับไม่เคยไม่เคยชมโขนบรรยากาศจริงๆเลยนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่มาชมโขนนะครับที่ วัดมหาธาตุนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็นี่กำลังเดินเข้าไปนะครับหลังวัดเนี่ยเป็นลานนะครับชม ศิลปะพวกโขนนะครับไปดูว่าเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยดูนะของจริงนะครับดูแต่ ดูแต่ในทีวีนะครับ นี่ผมมาที่วัดมหาธาตุนี่น่าจะ สองครั้งในรอบเดือนเลยนะครับ เดือนที่แล้วเพิ่งมานะนะครับมาชมบรรยากาศวัดมหาธาตุแล้วก็ วัดราชบูรณะที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ
กูไม่ไปเราทำท่างั้นจะขู่ใช่ไหม
ทำไมล่ะ
ขู่ไว้ก่อน
เอาเอาแต่เอาเป็นยักษ์ก็ต้องฝึกหักใช่ไหมเออ
ไม่ได้ต้อง
อันนี้ก็ยักษ์
เป็นอะ
อันนี้แกก็เป็นยักษ์หน่อยละ
ยักษ์อะไรแล้ว
ยักษ์ตุเนส
ไม่ว่านาเป็นยักษ์ต้องคึกคักพยศถ้าไต่ปลิงวิ่งโลดเฮ้ยวิ่งไล่ผู้ร้ายว่าไอ้ยักษ์มันชั่ว
เป็นยังไงเล่า
ก็ไรรูปทางมารักนางสีดาถึงพระรามตามมามันก็หากลัวไม่
เออ
เออ
มันไม่กลัวนะไอเนี่ย
ว่าถึงพระรามตามมามันก็หา
สวมบนเกษาเป็นมงคลสวมบนเกษามาลูกจะว่าเพลงเอ่ยหงเอ่ยเพลงเอ่ยเอาเกษาเกษาแล้วมาลูกจะว่าเพลงเอ่ย
จบ หยุดไหมอ๋อไม่ใช่หรอ
ไวกว่า
เดี๋ยวข้าร้องถ้าไม่เอากอลาเดี๋ยวข้าเอากอลีแขกมันมาแล้วเดี๋ยวหน่อย
เออเออ เอาเปลี่ยน เออ
เออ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 เจ้าเออเจ้าเอย
เฮ เอาเฮ
เข้าตังแล้วก็หนัง หนังอะไรวะ
ลงไปที่กระยากระอึกกระอักดิ
จะให้กินข้าวตังแล้วก็หนังก็ดีกันนะพี่ชายเอ่ย
แม่วะ กระดีไม่นาง
โฮงเอ้ยชายเอ้ยหลับกินข้าวตังแล้วก็หนังก็ดีหลับกินข้าวตังแล้วก็หนังก็ดีกันละนะพี่ชาย
โอ้ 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 มาฟังน้องพาลู กสาวพอแก่ร้องทำนองแหล่นึกว่าเผยแผ่คำพรหนูขอก้มกราบทุกท่านเป็นกรอนจะขอแลอวยพรเป็นกรอนรำพัน ให้เงินเต็มห้องให้ทองเต็มหาบให้ถูกโฉลกโชคลาภให้รวยทรัพย์สุขสันต์อย่าจนอย่าเจ็บมีเงินเก็บทั่วกัน ร่ำรวยร้อยล้านเบอร์ ผู้ชมหญิงชายพ่อค้าแม่ขายกำไรร่ำให้เป็นเศรษฐี
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะนาทีแสงสารขอบคุณที่มาสร้างเสียงและการแสดงด้วยนะคะ สวยไม่แพ้พระจันทร์
คุณผู้ชมของเราพร้อมหรือยังครับ โอ้
พวงมาลัยนี้ไปต้อง เจ้าเงาะรูปทอง
นะครับโขนกรุงศรีทั้งสามวันนะครับ
กลัวกลัวว่าความเก่า ฉันยังได้ว่าความ
เส้นเดียวเนี่ยได้กี่คู่ หนึ่งคู่ ของเม็ดอ่า ต่อ station นี้นะคะ อยากจะห้าห้าเส้นสุดท้ายของเรา ใครจะเป็นคน
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จิตดาภารีสอร์ทนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ความรัก ความสมบูรณ์ความสำเร็จ
หลังจากที่ผมออกมาจาก
ก็เป็นความ
นะครับการดูนะครับโขนกรุงศรีดูลำตัดอะไรที่
เหมือนกัน โชคลาภ
วัดมหาธาตุนะนะครับก็
เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็
ก็มาหาที่พักผ่อนนะครับนอนนะครับนอนคืนหนึ่งนะครับที่อยุธยานะครับ
นี่ กล้องของ China ประจำ
แล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางไป
เก็บเส้นขน
กาญจนบุรีนะครับไปกางเต็นท์นะครับที่กาญจนบุรีนะครับ
ผู้ชมเรื่อง บอกแล้วว่าการ
ก็ที่นี่นะผมเคยมานอนอยู่ประมาณน่าจะประมาณหกเดือนที่แล้วเนาะนะครับ
ถ้าเกิดว่า ข้อมือก็คือพลอยแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นงาน
ก็ บรรยากาศดีครับวิวนะครับ ข้างหลังนี่เดินไปก็จะเป็น
มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ค่ะ
ติดแม่น้ำฝั่งโน้นก็จะเป็น
โดยงาน โอ้หน้าแปลกจังเลยแต่งสีหรือเปล่าแต่งานนี้คุณผู้ชมเห็นได้เป็นแบบเคลื่อนไหวได้เลยนะคะ
วัดชัยวัฒนารามนะครับมองเห็นด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะครับตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่านะครับถึงแล้วแล้วเปิดแอร์นะครับอากาศข้างนอกร้อนมากเลยนะครับ
ชิ้นงานนี้เราไปดูอ่ะนางแบบกันอีกลุคหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะนางแบบเนี่ยใส่มากับแหวนอีกหนึ่งวงด้วยนะคะ
บรรยากาศดีนะครับผมผมพาดูบรรยากาศ ภายในห้องนะครับอันนี้ราคา หกร้อยบาทนะนะครับมัดจำกุญแจหนึ่งร้อยบาทก็เป็นเจ็ดร้อยบาทก็อยู่ได้เลยนะครับ
สวยๆเลยแล้ว
นะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ ตู้เย็นมีทีวีนะ มีตู้กระจก มีกระจกมีห้องอ่าห้องน้ำเนาะ เป็นชักโครกนะมีฝักบัวมีเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับมีแชมพูมี ยาสระผมนะครับตกแต่งประมาณเป็นไม้ไผ่เนาะ นะครับเป็นไม้ไผ่ ตรงนั้นก็จะเป็น กันเนาะน่าจะเป็นกันพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับตรงนี้นั่งนะ คลาสสิกนะนะครับ ก็เหมือนบ้านเก่าๆแหละนะครับบรรยากาศคลาสสิกดี
นี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่
นะครับบรรยากาศคลาสสิกมากนะนี่มี
เส้นมี นะ วันไหนอยากอ่ะใส่กับชุดอะไรเราสามารถวนได้เลยแล้วทั้งเส้นนะคุณผู้ชม
ตู้โชว์ของเด็กเล่นเนาะ ครับตุ๊กตุงตุ๊กตานะครับ
ได้พลอยไปเยอะมากนะคะ ในราคา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับ
ใครที่แหวน
ก็ ดูน่ารักดีนะครับ
แหวนใหญ่นะคะนะคะแล้วแบบโอ้โห ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าให้แอร์นับรวมๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยได้พลอยไปเกือบเกือบแปดสิบเม็ดนะคะ ในราคานี้นะ แล้วเป็นไซส์ที่คุณผู้ชมเราเรียกอย่างนี้ดีกว่านะคะ ทุกอณูเนี่ยหมุนไปทางไหนก็เจอแต่ นี่เขาเอาไปแน่นมากว่าแบบพอดีพอดีหน่อยนะคะ หรือถ้าเป็นคริสตัลแบบมีแบรนด์ของ Swarovski นะคะแล้วเป็นพลอยแท้ไปแล้วพลอยแท้เราได้ไปฟรีๆเกือบแปดสิบเม็ดนะคะ รวมเพชรด้วย
มืด บรรยากาศดีมาก
Oh my darling, you are wonderful tonight.
ถือว่าเป็น โชคชะตาเนาะนะครับเนี่ยมาเจอกันในตรงนี้นะครับก็นั่งนะมีมือกีตาร์เล่นนะฮะ
When I'm sad, You come to me. I'm going one cold one. But my one is strong. Fuck the Almighty and look. Oh, so.